ไอ้วัดห้วยปากจ้ะ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงิน
ร้านอาหารเนี่ย
ครับผม
นะคะ
จ้านี่เนี่ยเนี่ยบ้านเพิ่น
อ่าตอนนี้ก็กำลังจะ
นั่นบ้านหลังใหญ่ๆจ้าโรงงานนี่โรงงานติดบ้านหลังนี้อยู่เอาแม่
แต่งหน้าให้ทองคำนะคะแต่งหน้าใหม่นะคะ เพราะว่า
นั่นบ่จ้า
จ้ะ
เอากระติดกันนึงตัว
ดูรอยลบนะคะ ที่น้องปาล์มแต่งให้นะคะ
โอ้ลูกเป็นขวัญกำลังใจให้แน่ค่ะ
อยู่นี่โรงงานบ้านอยู่
กำลังจะ
บ้านอยู่นู่น
โอ้แม่แม่
เติมสีให้ใหม่นะคะ
แม่เป็นเจ้าของโรงงานนี่บ่ค่ะ
โรงงานลูกสาว
ป้า แม่คือรวยแถวไม่อยู่โดนแล้ว
ก็ได้รวยปานนั้นดอกพอได้กิน
กำลังจะแต่งหน้าใหม่นะคะใบบุญก็แต่งเหมือนกันค่ะ
โอ้ยถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปนะคะโอ้ยเป็นขวัญกำลังใจให้หนูแน่โอ้ยดีใจดีใจ
นี่
ดีใจดีใจเตี่ย
แม่เกด
ดีใจที่
เอา
มาแล้วค่ะแม่
แม่แวะดีใจ
ถ้าได้
เกด
ดีใจ
มีอย่างมาฝากแกเอานุ่น
แม่เกดมาถึง
ถอนถอน ให้พี่แปลกแล้วลูกโอ
โอ้
เก็บเลยเก็บข้องเก็บเก็บทิ้งเก็บ
ยสาธุสาธุลูกสาธุ
เก็บส่งมาส่งมาถือมา
อ่า
โอ้ให้
โอ
ขอบคุณครับด้
้
พรคุณยายด้วยลูกโอ้
วยขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วยครับด้วยครับด้วยขอบคุณครับก่อนละ
ยสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ขอบคุณครับยกมือขึ้นด้วยครับด้วยสวยๆยกสวยๆ
ขอบคุณครับโอ
เอายกส้วยๆสวยครับผมส้วยๆจับ
ลูกโอ ย
ได้พริกแดงแล้วนะคะ
มือก่อนจับมือก่อนเช็คเอง จับมือจับมือหน่อยจับมือจับมือก่อนจับมือจับมือจับมือ
จับมือจับมือนะลูก โอ้ดีใจดีใจดีใจ
เอ อ
โอ้
อืม
ขอบคุณอะไรครับ
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
นี่แอดมิน
ถ่ายรูปแม่ให้ให้มีรูปน้ำแน่ให้มีรูปน้ำแน่
คุณแม่เจ้าน้อยๆน่ารักนี้มา ตั้งแต่ตีห้านะคะแม่แม่
ครับลูกนี้ครับนี่
มีอาหารนะคะมาให้
จับงานได้ค่ะจับงานได้
กินด้วยนะคะตอนเช้า
โอ้ดีใจค่ะดีใจ
มาเลยครับยืนด้วยยืนคนละขาเข้ามา
อ่า
พากันไป
ใกล้ๆพี่
อ่า
หาซื้อต้นไม้
เข้ามาเลยครับเป็นยังไงครับผม
มาปลูก
โอ้ดีใจหลายค่ะขอบคุณหลายๆนะคะที่แวะโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
แต่งถ่ายรูปคู่ทองคำก่อนนะคะ ถ่ายรูปคู่ก่อน
ไปไปไปแวะ
มาแห่น้ำกันเนอะค่ะบ่ายสาม
ครับผมครับผม
จังว่าเพิ่น
เดี๋ยวจะกลับพาแม่มากลับมาโรงงานอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
จะจะจะมาดูอยู่
ยาที่ทองคำนี่คือแม่แม่มกับแม่เกดไปเกี่ยวมาให้นะคะ
หลาย
ไปแม่ไป
โอ้ยหญ้าหลายโพดดอก
แก้ข่าวแก้ข่าวแม่แหม่มเกี่ยวคนเดียว
จ้า
ๆบ่เกี่ยวเลยบ่มีการเกี่ยวเลย
บัดสับปะรดห้างเพิ่นก็บ่ทันได้มีบ่ช่วงนี้โอ้ยปลาสับปะรดคักๆนู่น
บ่บ่สับปะรดไอ้เพิ่นก็เอามาอยู่จ้ะ
ป่าสับปะรดอยู่ข้างบ้านเราเนี่ยทางตรงนู้นน่ะ เพราะว่าเขากำลัง
อ่าเดี๋ยวก็แต่งหน้าให้ทองคำอีก
ภาคอาหารเลยนะ
แล้วพาเพิ่นเอามาอยู่ค่ะ
นะคะ แต่งหน้าให้ทองคำก่อน
ตาสับปะรด
จ้า
แถวเนี่ยมันดีไม่แนวกินนะ
แม่แกดูในในเฟซแม่ก็บอกว่าเขาไอเดินทางคนเดียวมาอะไรปวกจุดมุ่งหมายปลวกแดง
ในเฟซ บวกแดง
จ้ะ
จ้า
ไป
พงใบบุญ อันนี้ไพ่ไพ่ทองคำไพ่
จ้ะ
เพิ่นก็จังว่าเพิ่นก็สิมาหลายเสียกอยู่ทองคำทองเงิน
ทองเงินเลยค่ะแม่ จ้า
ไอ้โอ้ยเบิ่งหลายโพดนุ่มเสกนุ่มตองนุ่ม
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆ
แสดงว่า เป็นคนรักช้างติดตามมานาน
ติดตามมักสร้างเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเอารูปแม่ ลงในไอ้เพจเด้อค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ
มักสร้างมักสร้าง คนรักช้าง
เอาละอยากอายเพื่อน
<laughs> แอดมินคนเก่งของเรานะคะนี่แอดมินแม่แม่ไม่เกตนะคะ
ถ่ายยังไงก็ได้ให้สวยที่สุดน่ะ
โอ้
ยังไงก็ได้ให้สวย
เสร็จแล้วนะคะอ่าแต่งหน้าให้ทองคำใหม่
เข้าเกียนใหม่ครับผม มาถึงก็ลิ้นหมดแล้วเลอะหมดแล้วเข้าเกียนใหม่เลย
ว่าลายลายจะลบนะคะ ลายไม่ชัด นี่เราก็แต่งหน้าให้ทองคำ ใหม่เสร็จแล้วนะคะ
เต็มที่นะครับได้แค่นี้แหละไม่ไม่ได้แค่นี้แหละ สุดฝีมือแล้วครับ
รอแล้วค่ะลูกชายรอแล้วนะคะ
รอแล้ว รอแล้ว นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ก็รอเวลาแห่นะคะ บ่ายสามโมง มารับพ่อนาคมาที่บ้านนะคะ อ่า เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆนะคะ มาหาใบบุญกับ
อ้าวไลฟ์แล้วเหรอ
ใช่ใช่
ทองคำ
อ๋อถ่ายคลิปเหรอ
ครับ
ถ่ายรูปกับทองคำก่อนแล้วค่อยไปหาใบบุญนะคะ
ถ่ายรูป โอ้เขาได้เนาะหนูก็กลัวเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
ไอ้บนสูงชั้นก่อนไอ้สูงชั้นก่อน
อ่า action ก่อนแล้วทองคำ
สูงสูงยกมือขึ้นยกมือขึ้นสูง
ยกมือขึ้นก่อน
สูงสูงบนสูงไอ้ชั้นยกมือขึ้นสูงไอ้ชั้นไอ้ชั้นไอ้ชั้นสูงไอ้สูงไอ้ชั้น
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น อืม
ไอ้ชั้นเออไอ้ชั้น
เก็บภาพนะคะกับทองคำแม่แหม่มนะคะ
กล้อง โทร
มันสวยจริงๆเมื่อกี้ถ่ายถ่ายให้น้องเขาน่ะ
โทรศัพท์ดี
สวย สวยมากเลย
อืม
โทรศัพท์แจ๋วอยู่
รอรอรอ
อืม
โทรศัพท์ใช้ได้เลยเออ
สวยจริง เดี๋ยวจะเอารูปลงในเพจนะคะ
ถ้า ถ้าไม่มีอาจูนึกว่าเป็นผู้หญิงนะถ้าไม่มีงาด้วย
ถ้าไม่มีอาจู
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีงาด้วยนะหน้าเขาใหญ่
ถ้าไม่มีอาจูนึกว่าเป็นผู้หญิง
ถ้าไม่มีอาจูนี่ทองคำเป็นช้างพังนะคะ
ถ้าไม่มีงาก็เป็นผู้หญิงเลยช้างฟังเลย
เฮ้ยสวยจริง แกมาถ่ายดิมันสวยจริง มา มาเลย
อันงวงไม่ให้จับ
โอ้ยลูกยากก็มานี่มันสวยจริงแกแกดูลูกแกเดินดิ
ครับเดี๋ยวจัด
นี่นี่เนี่ยท่าเนี้ยสวยจริง ฉันไม่ได้พูดเล่นมัน
ตาโตเลย
อ๋อเดี๋ยวเก็บยังไงอา
อยู่
เจ็บ
เก็บ
ขอบคุณครับ
เจ็บเลย สูงมาสูงมาเอ้
เอ
เดี๋ยวจะ
ยขอบคุณ
อ
เอาลงไป
ครับก่อน
อืม
อวดในเพจในไลน์กลุ่ม
ขอบคุณครับด้วย
อ่า
ขอบคุณครับก่อน
นะคะ
ขอบคุณค่ะเอฟ
สวยๆด้วยสวยๆ ครับผ
ซี นะคะ
มขอบคุณครับ
ไม่อยาก
ให้พริกแดงทองคำด้วย
แม่เอฟ ซี ชื่ออะไรนะ
คะ
แม่ เอฟ ซี ชื่ออะไรนะคะ
เอฟซีชื่อพี่แอร์
แอร์
คุณเอนะคะแม่เอ
คิดว่าอ๋อแอร์ไม่ใช่แคร์แอร์
แอร์ไม่ใช่
แม่เอนะคะแม่เอ
เดี๋ยวสูงสูง
เอาลงใน
เดี๋ยว
สูง
ไลน์กลุ่ม
ลองไปหาใบบุญแป๊บ
ฉันนะสูง
ค่ะขอบคุณนะคะ
บนสูงไอ้ฉันสูง
แกแกหันหน้ามาหา
ฉันต้องมาหา
อ่า
ฉันนี่สวยจริง
ตรงไหนก่อน
อ่ะสูง
สวยจริงรูปสวยมาก
ฉันต้องมาหาหันตรงไหนก่อน
อ่ะแม่เกดหามุมถ่ายก่อน
เออนั่นแหละนั่นแหละสวย
อ่ะสูง
เห็นจะคลิปผมชัดนี่แหละแก
อันนี้หันหน้ามาหาฉันแกเข้าเข้าข้างหันหน้ามา
สูงฉันสูงไอ้ฉันสูง
อ่ะ
สูงสูงสูงบนสูงบนสูงมือขึ้นหน่อยมือขึ้นหน่อยสูงสูง
เออมันสวยเฮ้ยมันสวยจริง
สวยสูง
นู่นน่ะ
เออสูงเออสูงเออ
สวยสวยสวย
เออ
สวยสวยแม่เกดสวย
สวยสูงให้ฉันสูง
ปากเลอะสีด้วยอ่ะ
เออพอแล้วเดี๋ยวลูกบ่น
หลายท่าแล้ว
เออเฮ้ยแต่มันสวยจริงถ่ายรูปให้น้องเขาแล้วมันสวยอ่ะ
อ่า แม่ เอฟ ซี มาทยอยกันมาแล้วนะคะอืม
ถ่ายรูปกับทองคำหน่อยค่ะขออนุญาต
มา ให้กำลังใจทองคำกับใบบุญ
ขายของ ถ่ายเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่มีโอกาสแล้วนะถ้าไม่ถ่ายอ่ะ
ใจจังเลย
โอ้ครับ
ดีใจมากค่ะที่มี
ยกมือ
เอฟ ซี มาหาค่ะ
ชันบนสูงบนสูงชันก่อนบนสูงชันไอ้ชันก่อน
อ่า อ่าทองคำในแบบรูปหล่อ
action ลูก action แม่มาเร็ว
ไอ้ชันก่อนยกมือขึ้นสูง
อ่าให้แม่แม่ได้ถ่ายรูปด้วย
สูงชันสูงสูงก่อนสูงสูงก่อนสูงหน่อย
สูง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 
เดี๋ยวมาใกล้เลยครับมาใกล้เลยจับเออ
จ้า
ไม่ใกล้เลยค่ะไม่
จับงาด้วย
จ้า
ใกล้เลย
อ่าชันก่อนชันก่อนเออชัน เออ
เรียบร้อยค่ะ
พี่ทองดี
เดี๋ยวไปตามเก็บรูปในเพจเด้อ
คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
อ๋อแนนค่ะ
แนนเดี๋ยว
เอฟ ซี พี่ตู แนนไงไงที่ว่าพิมพ์มาว่า
ขอ ขออนุญาตเอาลงในเพจนะคะ ขออนุญาตเอาลงในเพจนะ
ค่ะ ที่ว่าแนนถามว่าอ๋อแสดงว่าเจ้าภาพอ่ะเขาให้ลุงเรนไม่ต้องไปเจอถนน
ถ่ายไหมคะถ่ายไหมคะ
ที่มันไม่ดีอ่ะตอนแรกคือแนนอ่ะบอกปู่ว่า
ที่น้องแนนบอกว่าเลี้ยวผิดใช่ไหมคะเออมีคนบอกอยู่ว่า
ปู่ถ้าปู่ ใช่ใช่ค่ะ ถ้าปู่มาวัดห้วยปราบถนนไม่ดีเลยนะปู่อะไรเงี้ยแต่ทีนี้คือแนนก็เลยมองว่าอ๋อถ้ามาจากบ้านเจ้าภาพก็น่าจะ
นาเลนนาเลนเลี้ยวผิดแล้ว
ถ่ายไหมถ่ายรูปไหม
เขาคงให้หลบทาง
เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่ทอง
ถ่ายเลยถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
ตัวจริงสูงจังเลยครับ
ไปไปไป
ดูเลย
เอาเอาโทรศัพท์เออผัดกันถ่าย
ตอนแรกๆมองดูเหมือนตัวตัวเล็กเนาะ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยถ่ายเลย
อ๋อบอบออยู่ทางนู้น
จับงาเลยครับจับงา
อยู่ตรงต้นไม้นั่นน่ะ
พอดีแนนนัดกับคุณ
เราอยากได้รูปไปอวดเยอะๆ
อ่า
ปาง
เว้ย
บนสูงบนสูง
คุณปางบอกว่าเขา
สูงหน่อยลูก
บนสูงไอ้ชันก่อนบนสูงชันก่อนไอ้ชันเออสูงไอ้ชันไอ้ชันสูง
อยู่วัดห้วยปราบแต่เขาเข้ามา
สูงไว้ยกมือขึ้นมาดีๆ
ที่มาอยู่ปลวกแดง
โอเค
ยกมือไว้เออ
ไงคะ
เออ
ก็จ้ะแต่ว่ากลัวพรุ่งนี้ไม่มีเวลามาหา
action หล่อๆก่อนแห่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูสักครู่ก่อนก็ได้
เฮ้ย
เขาจะแห่สาม
บนสูงมาทำไม
เขาแห่สาม
โมง
บนสูงไอ้ชันก่อนไอ้ชันก่อนสูงสูง
โมงสามโมง บ่ายสาม
สูงไอ้ชันไอ้ชันไอ้ชันสูง
เอ อ
เออ
เก็บภาพไปอวดเก็บภาพไปอวด
ไอ้ชันไอ้ชันสูงมือมือสูง
ค่ะค่อยมาบ้าน
เออมือสูงยกมือขึ้นไว้เออยกมือไว้เออ
ตอนแรกนะเข้าใจว่าเป็นเส้น สะพานสี่ซอย
อ่า
อะไรแล้วเหรอป้าอะไรอยู่เหรอ
เก็บ
คลิปค่ะถ่ายคลิป
เก็บเก็บดูข้างในดูข้างใน
อู้
เก็บแล้วเก็บเก็บ
เก็บท้องเก็บได้อะไร
เออเก็บเออเก็บเก็บเก็บ
ไหนเก็บมาก่อนลูกเก็บมาก่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแตกๆ
เก็บอะ
ฝนตกแล้วลูก
เอาไว้ดีกว่า
ฮะ
ไอ้ถุงขนมเดี๋ยวจะหล่น
ไม่เป็นไรค่ะขนมค่ะ
อ๋อ
ฝากขนมมาฝากคร
ฝากไว้ทานด้วยค่ะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ับฝากทานครับ
เอฟ ซี ใจดีมากค่ะแม่แม่วันนี้นะคะมาให้กำลังใจเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
นี่มีขนมมาฝากด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ลางานมาเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
ขอบคุณมากมายนะคะ
ถ้ารอถ้ารอไปสุรินทร์ก็คงไม่ได้ไป
แล้วก็มี
ได้ได้ครับผม
นี่ค่ะทางนี้ก็
อ๋อดีค่ะ
กับข้าวอร่อยอร่อย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะคะ
อันนี้เขาหล่อพร้อมแล้ว
อ่าผมสูงไอ้แค่น่ะขึ้นมาครับไอ้แค่สูง
อ่านี่กับข้าวนะคะกับข้าวนะคะ
ผมสูงไอ้แค่ยกมือขึ้นอ่ะเข้ามาจับงาน
ป้ามีกระติกน้ำแข็งมีอะไรไหมคะ
มีกับข้าวมาฝากนะคะ มีมีค่ะ
สูงสูงแค่ไหนว่าสูงยกมือขึ้นด้วย
มีไหมชอบกินชอบกินน้ำชาชาเย็นชาเขียวชาอะไรกินกันไหมป้า
มีค่ะ อ๋อ ได้ค่ะได้
กินได้เนาะกินได้เนาะแนน
ค่ะขอบคุณนะคะ
มีอยู่ในรถ เดี๋ยวแต่ป้าต้องหาน้ำแข็งอีก
อ๋อค่ะ อ่ะ
เอาบนสูงไอ้ชันบนสูงไอ้ชันสูงบนยกมือขึ้นหน่อย
อ่ะ ยกมือขึ้นหน่อย
บนสูงไอ้ชันยกมือขึ้นหน่อยยกมือขึ้นยกมือขึ้นสูงบนสูงยกมือขึ้น
เออ
เออยกมือขึ้นเออยกมือไอ้ชันสูงสูงไหมสูงไหม
ชันทองคำ
เออสูงไหมเออสูงไหม
เขานิ่งนะเขาไม่เหมือนใบบุญนะใบบุญบอกโอ้โหยังไม่เสร็จเลยนะ จะจะไม่รู้ว่าจะเสร็จทันไหม
อ่า
อันนี้ขออนุญาตทางเยก่อนใจเย็นก่อนนะครับครับ
อ่าขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ อ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะมาให้กำลังใจสองหนุ่มนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะคะ ตอนนี้ทองคำก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
มีอ่าแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ มาเยี่ยมมาให้กำลังใจเยอะเลยนะคะ วันนี้ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่มาให้กำลังใจสองหนุ่มหล่อพลายทองคำพลายใบบุญวันนี้นะคะ แข่งงานอยู่ที่
ไปได้ครับไปได้ครับถ่ายรูปได้ครับ
บ้าน มาบยางพร
กล้องนี้ครับถ่าย
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด
ครับ
subscribe กดกระดิ่ง
คนนี้ไปวัดอะไร
กดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ
ลา
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมค่อยดีครับ ถ่ายรูปกับเพื่อนนี่นะ